สวัสดีครับ Kampanat Ton นะครับกลับมาพบกันอีกครั้งครับผมกับต้นแอนทอยตอนนี้ผมอยู่ที่ Siam Center ครับ อี พี นี้จะพาทุกคนมาชมร้าน Banpresto Flagship Store ครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง Kampanat Ton ครับผมขอฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปคอนเทนต์ใหม่ๆเพิ่มเติมกันต่อไปด้วยครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันครับ สำหรับร้าน Banpresto Flagship Store นะครับที่ Siam Center ครับผมก็อยู่ที่ชั้นหนึ่งนี่นะครับอยู่ตรงนี้เลยใกล้ๆกับร้านกาชาปอง Bandai Official Shop นะครับที่ผมได้เคยมาทำคลิปคอนเทนต์พาทัวร์ร้านนี้ให้ได้ดูกันแล้วนะครับก็ย้อนกลับไปดูในคลิปที่ผมลงไว้ในช่องนี้กันได้นะครับผมด้านหน้าร้านก็เป็นแบบนี้ครับนี่เลยชื่อ Banpresto Flagship Store ครับ ฝั่งนี้ก็จะมีเป็น showcase นะครับ ตัว figure character นี่ของร้านนี้มาโชว์ไว้ให้ดูเป็นตัวอย่างกันได้นะครับก็จะมีชื่อบอกนะครับว่า จากเรื่องอะไรเป็นสินค้าอะไรอะไรชื่ออะไรแบบนี้นะครับเผื่อใครสนใจก็ สอบถามกับ เจ้าของร้านได้นะครับ ตรงนี้ก็มีอีก showcase หนึ่งฝั่งนี้นะครับ สองตัวอยู่ตรงนี้ ก็มาจากเรื่อง One Piece นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในร้านกันครับผม นี่เดินเข้ามาในร้านเราก็จะเจอกับ โต๊ะตรงนี้นะครับที่โชว์ตัว figure แบบโอ้โหเยอะมากๆเต็มโต๊ะเลย จากหลายๆเรื่องเลยนะครับมีดราก้อนบอลมีโอ้หลายเรื่องเลยบางเรื่องผมก็ไม่รู้จักนะครับแต่ว่า ถ่ายมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับมีนารูโตะก็มีแบบนี้นะครับ เป็นโต๊ะใหญ่ๆแบบ อลังการมากโชว์ figure เต็มไปหมดเลยครับ นี่ก็ด้านล่างนี้ก็จะมีเป็น ชั้นที่เขา วางสินค้าไว้ให้เราได้เลือกกันนะครับเผื่อใครสนใจตัวไหนก็ ลองเลือกดูกันได้นี่แบบนี้ในกล่องนี้ นี่จากเรื่อง My Hero Academia นี่เรื่องนี้ผมดูผมรู้จัก นี่นะครับก็จะเป็น figure นี้จะตัวใหญ่หน่อยนะครับ ก็จะมีป้ายราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทแบบนี้ครับผม โหกล่องใหญ่มากเลย ก็คือตัว figure เนี่ยก็จะเป็น แบบนี้เลยนะ ตามรูปที่โชว์เลย จะเป็นงานปั้นนะครับจะไม่มีจุดขยับไม่มีข้อต่อที่จะขยับได้นะครับ นี่ก็ตัวต่างๆจาก My Hero Academia โอ้มีแบบ ดีไซน์เขาสวยดีนะทำเป็นคำแบบเนี่ย Smash พลังที่ตัว character นั้นปล่อยออกมา จะมีราคาเซลล์ด้วยนะมีบางอย่างก็มีราคาเซลล์ด้วยนะครับ นี่เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งอีกสีหนึ่งแบบนี้นะครับ ฟิกเกอร์ของ Banpresto เขามีเยอะเลยนะเนี่ยมีจาก character จากหลาย ๆ เรื่องเลยก็คือแต่หลักๆเนี่ยเขาจะเป็นแบบเป็นงานปั้นนะครับ งานปั้นที่ลงสีแล้วแบบนี้จากเรื่อง One Piece ครับ มีหลาย ๆ แบบหลาย ๆ เวอร์ชันเลยนะนี่ราคาผมว่าก็ไม่แพงด้วยนะ เนี่ยตัวใหญ่ราคา ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเนี่ยประมาณอย่างนี้นะครับ กล่องก็ประมาณฝ่ามือหนึ่งตัวก็น่าจะประมาณนี้นะครับ อยู่ในกล่องก็ ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท เป็นฟิกเกอร์ที่ลงสีแล้วสำหรับใครที่สนใจเนี่ยซื้อไปสะสมไปตั้งโชว์กัน สวยๆ เท่ๆ แบบนี้ได้เลยนะครับ มีให้เลือกเยอะมาก ฟิกเกอร์เขาก็จะมีขนาดหลายสเกลอยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเล็กลงมากว่าเมื่อกี้นี้หน่อยแบบนี้ครับนี่จากเรื่อง One Piece ครับ ฟิกเกอร์ Banpresto นี่ก็เป็นอยู่ในเครือของ Bandai เนาะยังมีโลโก้ของ Bandai ด้วยโอ้ใครที่เป็นสาย One Piece นะผมว่ามาเลือกร้านนี้กันได้แบบจุใจเลยอะฟิกเกอร์เขามีเยอะมากหลายแบบมาก มีเป็นเรือแบบนี้เลยก็มี ถ้าเป็นแบบตัวใหญ่ ๆ เลยก็มีนะนี่ My Hero Academia ดู เทียบกล่องกับมือตัวใหญ่มาก นี่ สองพันหกสิบ บาทนะครับ แล้วก็มีตัวหลักๆที่เป็นตัวเด่นๆในเรื่อง My Hero Academia แบบนี้นะครับ นี่ Dragon Ball อ่าใครที่เป็นแฟนๆ Dragon Ball ก็มีฟิกเกอร์เยอะนะครับ มีหลายตัวหลายเวอร์ชันเลย จะมีราคาเซลล์ด้วยนะครับ นี่ลองมาเลือกดูกันได้ครับผม เนี่ยก็จะมีหลายเวอร์ชันนะครับ เวอร์ชันใหม่ๆก็มีอยู่นะอันนี้น่าจะใหม่ๆหน่อยแล้วนะครับ ตัว character ในเรื่อง Dragon Ball Z นะ เท่าที่ผมพอจะทราบนะ ผมก็ไม่ได้เป็นแบบแฟน Dragon Ball จริงๆจังๆ แต่ว่าพอจะเห็นผ่านตามาบ้างดิจิมอนก็มีโอ้ตัวนี้น่ารักดีอ่ะอากุมอน นี่เลย น่ารักดีครับ แบบนี้ โอ้หกร้อยเจ็ดสิบห้าบาท นี่เดี๋ยวตัวนี้ก็มีทั้ง เป็นตัวดิจิมอน แล้วก็ตัวเด็กในเรื่องด้วยนะครับ มีมาเป็นแบบสองตัวแบบนี้ แล้วก็จะมีฐานนะให้ตั้งแบบนี้ได้ นี่ก็ดิจิมอนนะครับ แล้วก็พวกอุลตร้าแมน คาเมนไรเดอร์อะไรประมาณแบบนี้นะครับ ก็มีด้วย อ๋อ ชินจังก็มี มิซาเอะกับฮิมาวาริ แล้วก็คาเซลด้วย แบบนี้นะครับ นี่เป็นนารุโตะ หลายๆตัวเลย นี่ก็ดาบพิฆาตอสูร เนี่ยจากภาคใหม่ๆก็มี figure มาแล้วด้วยนะ แล้วก็ figure จากเรื่องอื่นๆผมก็อาจจะไม่รู้จักทั้งหมดนะครับเนี่ยแต่ก็จะเขาก็มีขายด้วย เหมือนแบบใครที่ไปญี่ปุ่นเนาะก็จะเจอพวก figure งานปั้นแบบนี้อยู่เยอะเหมือนกันนะครับ นี่เดี๋ยวที่ร้านที่นี่ ที่ Siam Center นี้ มีมาขายอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เป็น flagship store เลยครับ อันนี้เป็นจากการ์ตูนหรือจากเกมอะไรหรือเปล่านะครับ เป็นแบบนี้ครับ เหมือนเป็นแมวเนาะ หรือเป็นสุนัขจิ้งจอก ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เนี่ยเป็นแบบนี้เลย นี่เชนซอแมนก็มี หลายๆตัวเลย Spy X Family ก็มีครับ นี่ การ์ตูนใน Netflix ดูกันได้ครับ มีภาคไทยนะ ตรงนี้นะครับก็เป็นตู้โชว์ที่เขา นำ figure ของจริงเลยมาโชว์ให้ดูกันนะครับ ว่างานจริงๆเนี่ย เป็นยังไงนะครับ เพราะว่าแต่ละตัวอยู่ในกล่องเนี่ยเรามองไม่เห็นเลยนะครับ กล่องก็จะคือเป็นรูป ตัว figure เป็น artwork อะไรแบบนี้ แต่ว่า เราจะมองไม่เห็นตัว figure จริงๆที่อยู่ด้านใน ตรงนี้เขาก็มีตัวอย่าง figure แต่ละตัวแต่ละเรื่องนะครับ แต่ละแบบ มาตั้งโชว์ของจริงให้ได้ดูกันด้วยนะครับ งานต่างๆเป็นยังไงเนี่ยงานของจริงแบบนี้ลงสีแล้ว ให้ดูรายละเอียดกัน ผมว่างานดีเลยนะ งานลงสีละเอียดดีเลยครับ อย่างจากเรื่อง One Piece นะครับ ดูสวยดีเลยนะ ตรงนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่เหมือนอารมณ์เหมือนเป็นแบบ เป็นไดโอรามานิดๆนะครับ มีเป็นฉากมีปล่อยพลังมีฐานอะไรแบบนี้ด้วย จาก One Piece นะครับ เหมือนเป็นแบบ ฉากประกอบจากในเรื่องแบบนี้ เนี่ย ดูดีเลยนะ อลังการมาก นี่มีสองสีสองแบบนะครับ อันนี้ก็จะเป็น figure ที่สเกลตัวใหญ่ขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่งครับ ตรงนี้ก็เป็น figure ออกแนวแบบ character ญี่ปุ่นเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยนะครับ แบบนี้ก็มีด้วยเผื่อใครสนใจชอบแนวนี้ก็ลองมาเลือกกันได้นะครับ เหมือนที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็เห็นเหมือนตามตู้คีบเนาะเนี่ยตู้คีบที่ญี่ปุ่นเขาก็จะนิยมนำ figure งานปั้นอะไรอย่างเงี้ยของ Banpresto ก็มาให้เล่นในตู้คีบกันเผื่อใครแบบชอบ อยากลองเสี่ยงดูเสี่ยงดวงดูไปคีบคีบดูเผื่อจะได้นะครับนี่แต่ว่าถ้าไม่ชอบอยากเสี่ยงตู้คีบก็มาเลือกดูตามร้าน Banpresto แบบนี้ก็ได้เลย ประเทศไทยก็มีแล้ว flagship store ที่ Siam Center ตรงนี้นะครับอ้อมี character จาก Tom and Jerry ด้วย เป็นแบบทำเป็นเหมือนทรงจากในการ์ตูนสักตอนหนึ่งอะไรแบบนี้ที่มัน มีรูปร่างรูปทรงตลกๆแบบนี้ อย่างเงี้ยสวยดี เป็นอยู่ในไอศครีมโคนนะ อันนี้เป็นทรงแบบไส้กรอกนี่ก็ตัว character ของญี่ปุ่นนะครับอื่นๆ งานของ Q Posket ก็มีนะครับ นี่ผมก็ทราบมาว่า Q Posket เนี่ยหลายๆคนก็ชอบสะสมแนวนี้กันเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขาน่ารักดีนะครับ จะเป็น figure แนวแบบหัวโตหน่อยนะครับ ประมาณแบบนี้ตาโตๆหัวโตๆแบ๊วๆแบบนี้เขามีหลายเรื่องเลยนะครับนี่มีตัวอย่างให้ดูตรงนี้นี่จากเซเลอร์มูนลูน่าอาร์เทมิสไดอาน่านี่ครับ ตัวเล็กก็มีเนี่ยแล้วก็ figure character เซเลอร์มูนนะครับ Eternal เซเลอร์มูนหน้ากากทักซิโดแบบนี้นะครับ ก็จะเนี่ยลักษณะหัวโตตาโตแบ๊วๆแบบนี้นะครับ ตัวอื่นก็มีเนาะเซเลอร์จูปิเตอร์เซเลอร์เมอร์คิวรีเซเลอร์มูนน้อยแบบนี้นะครับ นี่เวอร์ชั่นชุดใหม่เลยนะครับ แล้วก็มีของวง บี ที เอส ด้วยนะครับ ตามนี้เลย ครบทุกคนเลยเนาะในวง นี่นะครับ Q Posket ของวง บี ที เอส อันนี้จิมิน ห้าร้อยห้าสิบ บาท ก็เป็นตัวแบบนี้อยู่ในกล่องนี้นะครับ แล้วก็ของจริงก็คือมีโชว์ไว้ให้ดูกันด้วย แล้วก็จากการ์ตูนญี่ปุ่นเรื่องอื่นๆ Hunter Hunter แบบนี้นะครับหรือด้านล่างนี้เซเลอร์มูนนะหลายๆตัวเลยเนี่ย มิจิรุเซเลอร์วีนัสเซเลอร์แซเทิร์นอะไรแบบนี้พลูโตโอ้มีเรียกว่าแทบน่าจะครบทุกๆคนเลยเนาะนี่นี่เซเลอร์คอสมอสก็มีนะ character ใหม่เลยนะครับ จากในหนังเซเลอร์มูนคอสมอสนี่แบบนี้ จากอินุยาชะก็มีหรือ Spy X Family แบบนี้ My Hero Academia ราคาก็ประมาณนี้ครับ สี่ร้อยห้าสิบเก้า นี้เป็นราคาเซลล์แล้วนะครับ หรือว่าถ้าราคาปกติก็แบบ ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ห้าร้อยห้าสิบ อ่า ประมาณราวๆนี้นะครับผม นี่ไม่ใช่แค่ character จากการ์ตูนญี่ปุ่นนะจากหนังฝรั่งก็มีอย่างแฮร์รี่พอตเตอร์แบบนี้ครับ ก็มีเป็นงาน Q posket ด้วยนะ หรือจากการ์ตูนดิสนีย์ก็มีอย่างเงี้ยครับ Ariel The Little Mermaid ก็มีด้วยงานของดิสนีย์ Banpresto เขาก็ มีลิขสิทธิ์ของ character ต่างๆเยอะเลยนะครับเนี่ยจากในไลน์ของแฮร์รี่พอตเตอร์หรือ Fantastic Beasts แบบนี้ครับ เนี่ยจากหนังฝรั่งก็มี จากการ์ตูนฝรั่งก็มีบ้างแบบนี้ครับ ในตรงนี้ figure ของเซเลอร์มูนก็มีนะครับที่เป็นแบบตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยแบบนี้ครับผม มีหลายตัวเลยเซเลอร์จูปิเตอร์มีเทียบขนาดกล่องดู สูงกว่าฝ่ามืออีกนะครับนี่ห้าร้อยห้าสิบบาท เซเลอร์มาแบบนี้นะครับ Eternal Sailor Moon ตัวใหญ่เลยนะกล่องมีน้ำหนักอยู่พอสมควรเลยครับ แบบนี้ครับก็จะมี detail รายละเอียดที่แบบ สวยๆนะครับให้เราได้เห็นกันชัดๆสำหรับ figure ที่ ตัวใหญ่แบบนี้ครับนี่ก็มีด้วยเซเลอร์มูน อันนี้ของจากเรื่อง My Hero Academia นะครับก็จะมีบางตัวที่ ดูเป็นสีพิเศษด้วยนะครับอย่างตัวนี้ดูจากภาพตัวอย่างนะครับสีจะออกเป็นแนวแบบ metallic หน่อยนะครับประมาณนี้ครับมีความเงาเงา metallic แบบนี้นะครับตัวนี้เลมเลียนนะครับ เนี่ยอย่างตัวอื่นดูภาพตัวอย่างสีด้านหลัง จะไม่ใช่เป็นสี metallic เนาะ จะมีแค่บางตัวเนี่ยอย่างตัวนี้เป็นสี metallic อันนี้ อันนี้ภาพสินค้าที่โชว์ก็ไม่ใช่สี metallic นะครับ อ่าก็บางตัวจะมีความพิเศษอยู่เป็นสีพิเศษที่แตกต่างจากตัวอื่นด้วยแบบนี้ครับ อย่างตัวนี้นะครับก็ เป็นสี metallic เหมือนกันนะครับแบบนี้สีมีความ เงาเงาวาวๆครับ อันนี้เดี๋ยวผมถ่ายให้ดู รอบๆโต๊ะที่เขานำ figure มาตั้งโชว์ไว้อยู่ตรงกลางร้านตรงนี้เลยนะครับมันก็จะมีแบบนี้ นี่เป็นงานแบบนี้ก็มีนะเป็นงานแบบ bust ตรงส่วน หัวส่วนครึ่งตัวบนแบบนี้ครับ หรือแบบงานเต็มๆตัวอย่างนี้ครับ หลายๆเรื่องเลย สวยดีเลยนะครับลองดู detail อย่างตัวนี้ สนธยานะจาก Spy X Family และตัวอื่นๆอีก หลายๆเรื่องเลยนะครับ posture การ ทำงานปั้นของเขา สวยดีมากเลยแต่ละตัวเนี่ยท่าเท่ๆนะครับ มีเป็นเอฟเฟกต์ปล่อยพลังแบบนี้มาด้วย อืม นะครับก็ให้ดูกัน รอบๆโต๊ะที่เขาตั้งโชว์ไว้อยู่กลางร้านตรงนี้เลย ตรงมุมนี้จะมีงานของ ดับเบิลยู ซี เอฟ ด้วยนะครับมี figure แบบนี้ให้ลองดูกันคร่าวๆนะครับ จะมองเห็นไหมครับกระจกนั้นสะท้อนหน่อยนะ นี่เป็นแบบนี้นี้จากเรื่อง One Piece เนาะใช่ไหมครับ อ่า นี้เลย ก็จะเป็น figure scale ตัว เล็กๆลงมาหน่อย นี่ดาบพิฆาตอสูรก็มี นี่ครับหลายๆตัวเลยเผื่อใครสะสม figure ที่สเกลตัวเล็กตรงนี้ก็มีด้วยนะครับ เนี่ยก็จะมี กล่องวางอยู่ตรงนี้อ๋อเป็นเซตเลยนะเป็นชุดแบบนี้นี่ราคาเซลล์ด้วยนะครับ มีหลายๆซีรีส์เลยนะหลายๆตัวเลย ครับ ก็จะจัดเป็นแบบ เป็นแพ็คเป็นเซตแบบนี้เลยนะครับให้ไปครบทุกตัวเลยในซีรีส์นั้นๆกันไปครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็นมุมโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับกล่องละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเท่านั้น นี่ก็จะมี character จากดาบพิฆาตอสูรนะ มีอยู่หลายๆตัวเลยนะ ผมว่าราคาไม่แพงเลยนะครับเนี่ย ตัว ประมาณนี้นะถือว่าไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ เนี่ยราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเท่านั้นเองเขาก็มาจัดโปรโมชั่นไว้ให้ อยู่ตรงโซนด้านนี้อยู่ด้วยบ้างนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ด้วยครับผมขอฝากไลค์แชร์และ Subscribe ช่อง Kampanat Ton ติดตามคลิปคอนเทนต์อื่นๆเพิ่มเติมกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผมแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับแล้วเจอกันครับ